ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าท่านแล้วในเช็คไลน์นี้ ผมเชื่อแน่ว่าไลน์นี้เป็นไลน์ที่ผมส่งท้ายและก่อนที่ เอฟ ซี จะเข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้ และเชื่อแน่เหลือเกินว่า เอฟ ซี ท่านสนใจไลน์นี้มากๆนะครับ เพราะนี่คือเหรียญองค์บุรพาจารย์ หลวงปู่คงนะครับ หรือหลวงพ่อคงหรืออุปชาคง แห่งวัดบางกระพ้อมอัมพวาสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีอายุหลวงพ่อคงถ้านับถึงปี ห้าแปด เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี ห้าแปด ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ในวาระชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมนะครับ และด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม มีต่อโค้ดนะครับ อักขระยันต์ตรงสังฆติหลวงพ่อนะครับ ในปี ห้าแปด ผมได้ไปกราบสรีระสังขารของท่านนะครับที่วัดแล้วก็ไปเช่าบูชาเหรียญนี้มานะครับ ปัจจุบันนี้มูลค่าไม่ต้องพูดถึงเพราะเป็นเหรียญหายาก เจอข้อความพระอุปชาคงวัดบางกระพ้อมนะครับ ชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี พศสองพันห้าร้อย อ่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อันนี้ย้อนยุคมา ซึ่งเหรียญนี้ผมบูชาจากวัดนะครับ บูชาจากในวัดเลย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ และด้านบนนั้นนะครับ อ่า เป็นห่วงเปิด และก็มีคล้ายๆลายกระหนกซ้อนขึ้นไปเป็นห่วงเปิดด้านบนสวยชัดมากๆ เอาละครับ ดูตรงด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ มีอักขระยันต์ประทับอยู่เป็นยันนะนะครับ หรือยันเจ้าห้าพระองค์ จารึกข้อความลาภผลพูนทวีนะครับ มีอักขระยันต์อยู่ประมาณสี่แถวและจารึกข้อความ ศิษย์สร้างบูชา พระคุณของหลวงพ่อนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุค แต่เป็นเหรียญเนื้อชนวนโบอ่าชนวนเก่าครับ ที่สวยชัดและสุดเข้มขลัง ชัดเจนในรายละเอียด ผมฝากให้ช่วยแชร์ต่อ ส่งต่อและช่วย Subscribe งานพระเครื่องสำคัญนี้นะครับ ผมจะวางไว้ตรงเทคไลน์นี้ และใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ขอบคุณการเข้ามารับชมในไลน์นี้มากๆนะครับ ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ ขออนุญาตปิด สตรีมในไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ